สวัสดีครับในวันนี้จะมาลองกิน มาม่ามาเลเซียเขาบอกว่าเป็นมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลก นี่ครับเขาบอกความเผ็ดระดับล้านเลย นะครับ หน้าตาจะประมาณนี้ ส่วนเส้นก็จะเนี่ยฮะ จะเป็นสีดำๆนะเครื่องปรุงเทใส่เรียบร้อยแล้วแหละนะครับ มารีวิวการกินนะครับมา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 เดี๋ยวมาลองมาลอง นี่ครับ เส้นก็จะเป็นสีแบบเนี่ยประมาณนี้ดำๆนะ นี่จะเป็นความรู้สึกแรกนะไม่เคยกินมาก่อนเหมือนกันนะครับแต่ผมเป็นคนชอบกินมาม่าเผ็ดนะ เดี๋ยวลองดู ความรู้สึกแรกก็ หวานหวาน อร่อย อืมรสชาติของอร่อยนะ เผ็ดอืม <laughs> คำเดียวรู้เรื่องอืม อร่อยนะ แล้วก็เผ็ดด้วยอืม ใครชอบกินมาม่าเผ็ดเนี่ย ผ่านเลยอ่ะ เผ็ด อร่อยด้วยนะอืม พูดได้สองคำเผ็ดกับอร่อย ผมก็สั่งมาประมาณ ห้ากระป๋อง สั่งมาห้ากระป๋องอยู่ใน Lazada นะ อืม อร่อย คือมันก็จะเผ็ดกว่ารสอะไรนะสีดำๆอ่ะของยี่ห้อมาม่า แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกับมาม่าเกาหลีผมว่า ก็เผ็ดกว่ามาม่าเกาหลีอยู่ไอตัว X คูณสองอะไรพวกนั้นน่ะ รู้สึก <laughs> ปกติผมกินผมจะไม่แบบซีดอย่างนี้นะเป็นคนชอบกินเผ็ดผมกินส้มตำเผ็ดอย่างเงี้ย ใช้ได้ใช้ได้ โอ้สะใจ อืม อร่อย ความเผ็ดก็ค่อยๆทะยานขึ้น อืมแต่อร่อยนะชอบชอบ ถูกใจ มาม่า มาเลเซียฮะเขาบอกเผ็ดที่สุดในโลก ใช้ได้เลย ลองดูครับไม่ลองไม่รู้ ลองสั่งมากินกันดูฮะ ไม่ลองไม่รู้ ทีนี้รู้ละ ผมว่าผ่านน้ำมีน้ำตาดูดู มีน้ำตา เริ่มเผ็ดสะสม โอ้ใช้ได้ อืม ใช้ได้ โอเคฮะ หลังจากกินไปเกือบหมด ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ฮะ คือ <laughs> มันเผ็ดแบบ เผ็ดค้างอยู่ในปากเนี่ย ร้อน เนี่ยดู น้ำตา ลูกผู้ชาย ไหล ตอนกินมันไม่ค่อยเผ็ดนะ แต่พอเรากินเสร็จแล้ว <laughs> เออว่ะ สุดๆกินไม่หมดเอาตรงๆเนี่ย ไม่หมดฮะ น้ำตาไหลเลยทีเดียว ข้าวปั้นนะครับ กินด้วยสองคำ นั่งน้ำตาไหลอยู่เหมือนกันนะฮะ สุดๆ
มันไม่มีน้ำตา